ผู้ดูผู้ชมพร้อมแล้วบึงหอมหนึ่งจุดได้เลยขอให้โชคดี จับตามองบึงหอมหนึ่งให้ดี บึงหอมหนึ่งกำลังเหาะเหินครับเป็นอากาศอย่างสวยงาม สวยงามสวยงามบึงหอม90 องศาบึงหอมเนี่ย ความสูงก็ได้ที่ความสูงได้ที่ ขับดินภาษี
มันคือสลัวแฮง
45 วิบึงหอมเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ดีมาตรฐาน
บินสูงหลายครับ พื้นหลังกับ
หลังจากบึงหอมแล้วคำให้ใหญ่เข้าต่อ
เมฆก็เป็น ฝ้าลัวๆมัน กล้องก็เลยบ่อยากชัด
ช่างบด หลังจากบึงหอมแล้วเป็นคำให้ใหญ่ มาจากอำเภอดอนมดแดง เดินทางไกล โอ้บึงหอมนี่ผมว่าบึงหอมแล้วที่เขาอันดับหนึ่งเดี๋ยวดูเนี่ย ไล่เมื่อว่า45ขึ้นได้สูงลงได้ดีบึงหอมหนึ่ง คือเห็นแข็งแค่อาจารย์บึงหอม โอ้โหโคตรโลเลย เขาลงได้จังหวะนี้ตลอดเนี่ยห้วย ไปอยู่อันดับหนึ่งไปแล้วเนี่ยขึ้นแท่นเลยแหละ ทำเวลาในขณะนี้คือบึงหอมหนึ่ง ต่อไปเป็นคำให้ใหญ่สอง โอ้บึงหอมคือได้สูงเดียวดอก ลงได้ดีลงได้จังหวะเดียวตลอด ประมาณ65 องศาทิศตะวันออก ทิศใต้ทิศใต้ ทิศใต้ประมาณ55 องศา ลงได้ดีบึงหอมลงได้ดี บางนี้ก็ผ่านสองได้สบายสบาย บึงหอมบางนี้สุดยอดขึ้นได้ดีลงได้ดี
นี่หลุดอีกแล้ว
โอ้คือดิ่งแถวข้าต่ำ
อ๋อรอฟังเวลาครับ
สองพอดี201 201ได้บึงหอมด้วย
201วิ
201
บึงหอม
ครับ